ฝรั่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวแปลให้ ย่อมาจาก Cation Exchange Capacity นะครับ ถ้าแปลตรงตัวก็คือความจุในการแลกเปลี่ยนประจุบวก ผิวของตัวแกลบเนี่ยจะมีประจุลบเยอะมาก เมื่อมันมีประจุลบอยู่ในตัวมาก มันก็สามารถที่จะดูดซับพวกประจุบวก ไว้ที่ผิวมันไว้ได้ ผมใช้คำว่าดูดซับนะครับ คำว่าดูดซับจะเกาะอยู่ที่ผิว ถ้าดูดซึมถึงจะเข้าไปข้างใน นะ ธาตุอาหาร โดยส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นประจุบวก นะครับดูตัวอย่างนะฮะ โพแทสเซียม1บวก แคลเซียม2บวก แมกนีเซียม2บวก copper 2บวก zinc 2บวก แมงกานีส2บวก เหล็กมีทั้ง2บวกกับ3บวกแต่ตัวที่ใช้งานคือ2บวก เนี่ยมันตั้งหลายตัวที่เป็นจุบวกงั้นพอเราใส่ปุ๋ยปั๊บเนี่ย ถ้าเผื่อไม่มีอะไรมา ดูแลมัน ส่วนหนึ่งรากดูดขึ้นไปใช้ ส่วนหนึ่ง ละลายหายไป อีกส่วนหนึ่ง ถูกตรึงทำให้ใช้ประโยชน์ไม่ได้ นะครับ งั้นถ้าเรามีค่าของ CC สูงตัวนี้ มันก็จะดูดซับประจุพวกนี้ไว้ที่ผิวแล้วค่อยๆปล่อยออกมาก็คือเท่ากับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้ธาตุอาหารของต้นไม้ อินทรีย์วัตถุทุกชนิดมีค่าของ CEC ตัวนี้สูง นะครับพวกฮิวมัสทั้งหลายเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูอะไรทั้งหลายเนี่ยจะมีค่าของตัว CEC สูงรวมทั้งปุ๋ยหมักด้วย นะครับ นั้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญอันหนึ่งว่าแนะนำให้ใช้พวกอินทรีย์วัตถุร่วมด้วยกับ การใช้ปุ๋ยเคมี มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้ปุ๋ยเคมีขณะเดียวกันเราสามารถลดปริมาณของปุ๋ยเคมีลงมาได้ นะครับพระท่านให้เดินสายกลางนะครับผมไม่ขวาสุดไม่ซ้ายสุด นั้นระบบเกษตรอินทรีย์อย่างเดียวมันไม่พอ นะ แต่ว่าต้องใช้เคมีร่วมด้วยถ้าเราใช้เคมีอย่างเดียว มันก็แย่ดินเสีย นะครับ ดินที่ไม่อุ้มน้ำถ้าเราใส่พวกอินทรีย์วัตถุจะช่วยให้อุ้มน้ำดีขึ้น นะครับ ดินที่เป็นดินเหนียวใส่พวกอินทรีย์วัตถุทำให้ ความเหนียวลดลง การระบายน้ำดีขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัว ที่ช่วยปรับเรื่องของดินเนี่ยให้มีสภาพที่เหมาะสม ในท้องตลาดจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว humic acid หรือกรดฮิวมิก นะ humic acid เนี่ยเป็นกากอุตสาหกรรม ซึ่งตัวโครงสร้างของกรดฮิวมิกเนี่ย มันจะมีประจุลบตัวนี้อยู่เยอะมาก นะครับ ในดินที่เป็นดินทรายที่ขาดอินทรีย์วัตถุการใช้ humic acid จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้ ปุ๋ยเคมีตรงนี้ แต่ สิ่งที่ humic acid ไม่มีก็คือคุณสมบัติในการอุ้มน้ำเหมือนกับพวกอินทรีย์วัตถุ งั้นถ้าเผื่อมีอินทรีย์วัตถุใช้อินทรีย์วัตถุ นะครับเป็นสิ่งที่แนะนำเลย นะครับดังนั้นการที่เราปลูกปอเทืองลงไปเนี่ยเท่ากับเป็นการเพิ่มตัว อินทรีย์วัตถุให้กับต้นไม้นะครับ นะตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นค่า CEC ก็คือความจุในการแลกเปลี่ยนประจุบวกก็คือถ้าปริมาณประจุลบมันสูง โอกาสที่จะแลกเปลี่ยนประจุบวกหรือดูดซับประจุบวกมันก็สูง นะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
แกลบนี่สิใช้สักเท่าไหร่ดี